สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้านี้ก็ พามาชมต้นฤาษีผสม ที่มีหลากหลายสายพันธุ์ มันช่างงดงามน่ารัก คุณตาก็เลยว่าโอ้เอาละเช้าเช้าวันอาทิตย์ ชีวิตสดใสแจ่มใสเนาะ มาดูอะไรที่มัน น่ารักน่ารักร่าเริงเบิกบาน นะ แจ่มใส เหมือนต้นฤาษีผสมเหล่านี้เห็นเหมาะนี่เออ ป้าทิโทคุณตาวิถีไทยเปิดมาเช้าวันอาทิตย์ก็ดูอะไรที่มันสวยๆงามๆขอบคุณมากค่ะ ที่นำมาให้ชมเพิ่นว่า <laughs> บางคนก็บอกว่ามาชมต้นไม้มงคลด้วยกันครับเออด้วยนะครับมาสันเออ อันนี้แหละก็เป็นที่มาว่าวันนี้คุณตาวิถีไทยเอาฤาษีผสมหลากหลายสายพันธุ์มาให้ชมเพราะ เขามีความสวยงามที่แปลกแตกต่าง ฤาษีผสมนี้ถ้าจะพูดถึงเนาะมันก็มีหลายสายพันธุ์ที่คุณตาเอามาให้ดูนี่ หนึ่ง หนึ่งตัวนี้อ่ะดูชัดๆสองนี่สองตัวนี้นะสองอันนี้อันเดียวกัน สามนี่นี่ สามตัวนี้กับตัวนี้อันเดียวกันนะ สี่ตัวนี้นะ สายพันธุ์ที่สี่ และที่ห้าคือตัวนี้นี่ที่ห้าตัวนี้นี่นี่ สีแดงสีเขียวสีเหลือง หรือสีสามกษัตริย์ นี่นี่นี่หรือสีสามกษัตริย์แล้วก็ตัวนี้ตัวที่หก นะนี่ แดงๆแล้วก็มีขอบสีเขียวมียักยัก แล้วก็ตัวที่เจ็ดนี่ ตัวที่แปด แปดก็สีออกทำคำสีน้ำตาล ต้นต้นลายสวยงามนะ ตัวที่เก้า แล้วก็ยังมีอีกเยอะที่คุณตายังบ่ได้ซื้อมานะยังบ่ได้ไป ไปหามามาสะสมไว้อย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะอ่า ฤาษีผสมเป็นต้นไม้มงคล ตามโบราณเพิ่นว่านะปลูกไว้ที่ไหนก็จะเป็นมงคลที่นั่น ที่บอกว่าเป็นมงคลคือหนึ่ง เขามีชื่อคำว่าฤาษีอยู่ฤาษีนี่อยู่ไสนี่สิปกป้องคุ้มครองได้อ่าเมตตามหานิยม คำว่าฤาษี มีชื่อเพิ่นอยู่นะ สวยงาม ความสวยงามคือความเป็นมงคล ความน่ารัก ดีบ่ดีคือความเป็นมงคลเพราะฉะนั้นแล้วปลูกฤาษีผสมไว้ บ้านไหนที่มีต้นฤาษีผสมก็สิมีความเป็นมงคล มีคนฮักคนแพงคนรักคนชอบอ่า ร้านยายมีต้นฤาษีผสม อ่าเป็นตะแพงแท้ มีคนนิยมชมชอบเห็นบ่ ขอเมื่อปลูกจักยอดเนี่ยเด้อยายเด็ดเอาเลยไหมเอาตำหูมาจักขกหนึ่งก่อนเดี๋ยวผมสิขอเด็ดเมื่อปลูกเพิ่นว่า <laughs> เออยายก็บ่ได้ขี้ถี่นะร้านขายส้มตำขายลาบขายก้อยหรือบ้านธรรมดา บ้านพักโฮมสเตย์บ้านสวนรีสอร์ทโรงแรมระดับห้าดาวเอาต้นฤาษีผสมอันนี้มาประดับไว้ตรงบริเวณทางป้ายทางเข้านะสวยงาม เป็นต้นไม้มงคลไม้สวยงามไม้ประดับสวยงาม ไม้แห่งการเรียนรู้คุณครูเอาต้นฤาษีผสมอันนี้เข้าไปในสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนวันนี้ครูจะให้พวกเธอได้รู้จัก เกี่ยวกับต้นฤาษีผสมเอากระดาษดินสอขึ้นมาวาดนะ นี่ต้นที่หนึ่งต้นที่สองต้นที่สามต้นที่สี่ต้นที่ห้าที่หกที่เจ็ด และที่แปดว่าสันแปดต้นอันนี้เอา ลงมือทำ เด็กน้อยมักขนาดกุลีกุจอเอากระดาษดินสอขึ้นมาวาดนะเข้าไปสู่ในรั้วมหาลัย อาจารย์มอบหมายให้นิสิตนักศึกษาเอกพฤกษศาสตร์พวกเธอไปดูสิ ในโลกของเรานี้มีต้นฤาษีผสม กี่สายพันธุ์ และแต่ละสายพันธุ์นั้นอยู่ประเทศไหนทวีปไหนนะเอาข้อมูลมาหาข้อมูลมา มา present หน้าห้อง ใครที่ได้ข้อมูลละเอียดถูกต้องนะ ให้ คะแนนตามเนื้อหาวัสัน แล้วพวกเธอก็โพสต์ลงใน YouTube Facebook ไลน์ TikTok เพจเว็บไซต์นะ ใครอยากได้ทักแชทเข้ามาพวกเธอขายเลยเพราะนี่คือต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ ฤาษีผสมนี่ มีการซื้อการขายนะบางคนขายทางออนไลน์ ได้เงินบางคนครอบครัวมาตั้งหลักปักฐานเฮ็ดอาชีพหลัก ขายต้นไม้และฤาษีผสมก็อยู่ในตลาดการค้าการขายด้วยเห็น หรือขอบน้ำใจพวกเธอมากๆ พวกนั้นหลานที่เอาต้นฤาษีผสมมาฝากยาย ยายก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะเอาต้นอะไรนะ มาทำคอนเทนต์ลง YouTube ในเช้านี้ ก็ได้ฤาษีผสมหลากหลายสายพันธุ์นี่แหละ ขอบใจจริงๆเห็นว่า ยายยูทูบเบอร์นะ ลานๆเอาต้นฤาษีผสมมาฝาก โพสต์ลงไลค์อ่าขอบน้ำใจคณะที่มาศึกษาดูงาน ที่บ้านสวนของคุณตาวิถีไทย ก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะจัดต้นฤาษีผสมนี่แหละ ให้คนละหนึ่งต้นก็แล้วกันนะ เพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจดีที่ท่านมาเยี่ยม สวนต้นไม้มงคลของคุณตา ป้าคณะศึกษาดูงานนะอ่าหรือว่าไปขึ้นบ้านใหม่คล้ายวันเกิด Happy Birthday ผูกข้อต่อแขนเพิ่นย้ายไปรับตำแหน่งใหม่ เอาต้นฤาษีผสมสวยๆเป็นตะแพงนี่ ไปเป็นของฝากเป็นต้นไม้มงคลก็ยังได้นะ ก็ยังได้ เออ เอาละมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และกญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือฤาษีผสม ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ เป็นของฝากของที่ระลึก ครับ ท่านผู้ชม